Hello everyone. This video is about learning activities by using innovation through the concept of indicating knowledge. The first step is about warm up. So the teacher greet student and then asked the student what sport do students know? Following that there was a brainstorming session about the sport they know. A let student takes โอเคนัก่ารกำนันก e r n o o n ลด e ุกคนเออเป็นเด็กเกียรตเลยมันโรบอทเลยมันโรบอทโอเค e f อ r e we เราจะมาเรี s น u d y class, I would like you to p l e a s talk about sport เออวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องกีฬาคันเราเคย o บ e r วไ e แล้ววันนี้เราก็มาเรียนเรื่องกีฬาเดี๋วคผู้จะเปิดแพลตตให้ทุกคน อย่างต่ัจากขึ้นมา please everyone bring your phone after that scan QR code but just wait a few minutes คุณอยากจะรู้ว่านักเรียนรู้จักกีฬาอะไรบ้างกีฬาที่นักเรียนรู้จักฉะนั้นให้ scan QR code นี้แล้วก็ share please take the message and share your opinion into the class okay the first step you have to scan your QR o d e before เอ่อ scan QR code ก่อน ไมเห็นไหมเออสแกนตรรวจยอาโทรศัพท์ขึ้นมาอย่าเล่นไนวเอาเงินอ่าถ้าสแกนมาเขียเลขกี่ด้วยจะได้รู้ทุกคนเพิ่มพยายามพิมพ์พิมพ์กีฬาตัวเองลงไปลงแต่อะไรบ้างอ่ะงเลยเผยแพร่เผยแพร่ให้สแกนแปลว ยังไงเพิ mm. yeah, ่มเป็นไงเพิ่มกลวยกุ้งสีเขียวเพิ่มเป็นเชียงกีฬาที่เล่นต่างอืมแไม่ได้ใครส่งดีเงี้ย่อนได้บป่ะคุณบอก you have to r learn English just only English is not high you have to taste your open English p e l a t e just only English words okay the name of English ได้อยากจะเล่ก <aroma> uh, ีฬาที่เรารู้จักแชรฟุตบอลวอลลยบอลสก็บอรไม่มีอะไรอ่านี่ไงมาแล้วธีรัชญาบอกว่าโบลิโบลิเออมีลาโพงไมเป็นไหนอ่าโบลิสโนเกอร์อ่าสโนเกอร์อันนอีกอาส อันนี้ใครกไม่ยิ้มไหมเออมีสามคนมีสาคนมีสามคนมันี้กำลังกดอ่า volleyball ก o บ b a เ m i n t o a อ n y t h i n g else f e n เออ fencing หรือ่า f ป n c i n g คือกีฬาอะไรใครตอบ f ป n c i n a n y t n ไหน a n y t h n g b f e n c คือกีฬาครับปั่นกาบาสเกตบฟุตบอล โ okay. อเคเมื่อกีฬาเยอะมากอะไรอีกไหมวันนี้ก็คือนกีฬาแจ่คตักางใช่ไหมโอเควัน okay. นี้เป็นกีฬาแจ็ค่กักลางนะโอเคเลยที่ okay, I have some v o c a b ร l a r y that may อ e u u พมีคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาที่เกี่ยวกาบให้ภ้พแรกไครรู้มาพภาพแรกกีฬาที่อะไร What is this sport i n t i o f i r s t ช i ่อมั้ย i n t e r v e t ช่ไหมั้มอยอ่ะใครรู้ภาษาอังกฤษบ้างอ่ะ

presentation. The teacher show vocabularies about sport on canvas presentation. After that the teacher ask student what is the sport according to the picture. After that let student answer and read it together. <laughs> okay, today we are going to learn about how to use sport with play, go and do. <laughs> เออเรามีคำมาเล่นคนนี้เราใช้กับเพลงก็คือเป็นบอกเลยที่ใช้กับกีฬาโอเคเราเป็นการเล่นสี difference for television visually เพลงนี้ก็คือเป็นกีฬาเราใช้เพลงกับกีฬาที่เป็นอะไร is it sport team sport game and ball game ก็คือใช้กับกีฬาที่เป็นอะไรบเออใช้กับกีฬาที่เป็นลูกบอลโอเคเราจะใช้คำเพลง can y o ม give me example baseball basketball ตัวอยากได้ไหมว่ากีฬาอะไรบ้างที่มีขึ้บอล อ่ายมยักันยกจ่อมอยกันยกอ่าพูดบอลมีอะไรอยก่พูดบออบอลสีบอลบอลสีบอลอันนี้เป็กาตอนะไรบนี้่ะอะไรบ้างที่มีลูกบอลูตบอลโอเครักบีโอเคแสดงว่าตัวเขาใดอ่าโอเค We s e เ d out to me I'm going to play t h e b a l l with me I'm going to play t o o b a l l ลาเดอร์ลาเดอร์าเดอร To play to play to play the teacher presents a canvas slideshow explaining how to use vocal location with play, go, and do. After that, let students read the sentence together. To play. To play volleyball? เอเ r อแปลว่าเคยใช่ไหมถ้าคุณถามว่า you have ever played volleyball คือเคยเล่นอะไร volleyball ไหมวันนี้มันคือเป็นเคสของ present perfect if you have experience for this sport you have to answer yes I have ถ้าสมมติเราเคยเล่นเราถามมาคือว่า yes I have ถ้าสมติางคยเล่นแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่เคยเล่น if you don't have experience for this sport you can answer no I haven't เข้าใจไหมเข้าใจวันี้ก็คือเป็น เราเฟรนด์ไปแล้วใช่ไหมใช่ไม่ใช่เออกลับไม่ได้พอกินในข้อสองอ่ะอินทั้งตเป็นสีฟอร์มกินทั้งตเป็นสี่ฟอร์มอย่างแรกคือสิ่งทเราต้องมีคืออะไรประธานใช่ไหมสอบเช็คทำด้วยอะไรแอบกับหมวกร็ช้อบหมวกกที่สาแอบกับแอสใช้ยังไงประธานที่เป็นเอาของโผล่แล้วก็แอสได้กับประธานที่เป็น หรือเก็นมาอ่ะโอเค w e a d the present e n s e r e d the present e n e o g e t h e r he she it has done Jim n a c อ่ะเราเห็นเพราะว่า has แปลว่าประทาเป็นเป็นอะไรเป็นกบโ่ม has ตรใช้ has กั้งมาประธานเป็นกลุ่มทนีการทีนี้การคือช่องไหนช่องสามช่องแรกของการคืออะไรดูช่องที่สองของการเกอเนือ เราชอบองซอ์นักคืออะไรดูอะไรต่อติดซ์ดันเออเห็นไหมเราใช้ดันเพราะอะไรเพราะกีฬาเป็นจิมนาสติกก็คือมันนอนบอใช่ไหมเออเราใช้ดันต่อไปวีดสติกันเซนเซนเซสไอแล้วดันปีทำไมเราใช้ร็อคเราใช้ก้อนกับร็อคบางกิ๊กเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร

ตูมีเกมให้ทุกคนเล่นตูมีเกมไม้ทุกคนเล่นเกมนี้ก็คือเกมไฟสวรรค์หู Man อ่ะเอาอึกีตัวอึกสองไม่บริเวณก็คืออ่านแต่ไปงานให้อ่ะแต่แบบไปงานงใ,ให้บ้างหน่อยลงใจให้ได้โอกัสเยอะอ่ะแบบงไปอย่างนี้แบบ่งไปอย่างนี้แบบ่งไปอย่างนี้แคบบ่ไหนอ่ะท่านที่เราือไม่กลัวอ่ะเราจะเห็นว่าไฟสวรรค์หูใช่ไหม เป็น how to answer for, have for you. So, remember, uh, What you the international project แต่อาจารย์สอนคือเป็นโครงสร้าง international project ใช่ไหมในที่ที่อาเนี่ยแอปเปิลเปอร์แปลว่าอะไรเออคเคยไหมเคยอะไรอ่ะไดซี่ไวเซนโกลไอเนาะบริดแบงค์คอยอยู่ก็คือเราเห็นบริดแบงค์ใช่ไหมเนี่ยเป็นพวกกลุ่มทำหมอกีนาอ่ะเราดูรูปแน่ว่าที่นี่เป็นที่ดีที่สุด picture volleyball right volleyball เราใช้สบองอะไรสร้าเป็นอะไรเลยูอัดูเลยใช่ไหม ว่าทำไมเราถึงใช้งกับ Possible เออใช่นะฮะเขียนไปก่อนว่า Have you ever played ตีช่องที่สามเจออะไรเจอมดีดีหมุต้อนเก่งมากอ่ะเขียนไปก่อน Have you ever played Possible เขียนไปยก่อน Possible B O L L E Y B A T L Possible อ่านแล้วใครทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ไหมได้ไหมให้ทุกคนเขียนคำถามก่อน อย่างปรายาหา 9cm อาถ้าใครไม่รู้ภาษาเหมือโทรศัพท์เ first คงสั่งหน่อยโดยคาสั่งกทรศับท์เรามีโทรศัพท์อยู่เออจะเรียนแปลว่าอะไรดีเพราะว่ามันเป็น Present Perfect tense ใช่ไหมอ่าถ้าทุกคนเติมอ่าเดี๋ยอธิบายยีนก่อนทุกคนค่ะให้ทุกคนเติ่มเริมเสร็จแล้ว this year is twice a you h ก็คือให้ถามเพื่อนใช่ไหมโดยใช้โครสร้างของประโยค Present Perfect tense อาเช่นคนเช่น how can we play volleyball เราไปถามด้วย You can answer to be able t yes I have or no I have not ตอบได้แค่สองอย่างคือ yes I have หรื no I have ก็คือเคยเล่นกับไม่เคยใช่ไหมดังนั้นถ้าเราไปหาเราต้องหาคนที่เคยคนที่เคยเล่นเท่าไหร่เช่นเซ็ตสมมติว่าถามอาจารย์โบว์ก็ถามแนนี้ how can we play volleyball เราไปเล่น v o ไ l บ y ล a l l หาเราจะลองได้ยังไง เราไปเล่นก่บแบบเดนไทน์แอลเราไม่ปเลนกนนคารเล่ับใ้่านาเราเล่เราต้องบอกเดนไทก็คือหาผูถามคนนี้ตอบคนนี้เคยเล่นเราก็เขียนชื่อของอีเดรเห็นเราจะเห็นบล็อกไหมเขียนชื่อบอกคนที่เคยเล่นเทานั้นถ้าเราบอว่าเร่เคเล่น e o I ั a v e บุก็คือถ้าเขาไม่เคยเล่นใช่ไหมต้องไปหาเพื่อนคนอื่นที่เคยเล่นถ้าสมุดใครหาได้ครบขางนแรกได้รับ The teacher distribute a piece of paper, is about worksheet, and planned about the rule of playing find someone who. Students have to ask their peers by using the person preferences related to sport location, such as, have you ever played volleyball? and can respond with yes I have or no I haven't โอเคโอเคได้ได้สองคนรู้กันนะสองคนรู้นะใครถามวนอะนะแล้วเขาเล่นอัอใจไปไหนตอบเือไป่หามเือร์ไปหนบคือรนที่หเคือร์อะใครคือเบืรอกอะใครคือเบืรออะโอเคอาเพิรอกใครเล่นอะไรบ้างไปหถามเกือน เยวมันนี่มานี่มานี่เดี๋ยวเรามันี่ความันี่ฮะเพื่อนมาเล่นอะไรบ้างอ่ะเพื่อนใหม่ประโยชนทีไอ่เแกได้ฮะพูด่ว่าอรอ่อะไรเพิ่น่าอย่าโทุกคนใครยังไม่เสร็จบ้างอ่ะใครยังไม่เสร็จบ้างยังใครยังไม่เสร็จบ้างนถ้าใครเสร็จแล้วนักงพี่อ่ะ you o u finish please ท่านี้ก่อนท่านี้ก่อนใครเสร็จแล้วท่านี้ก่อนใครยังไม่มเสร็จไม่ยืนไปก่อนเด้อรเรียนภาษให้าเพื่อนให้เราหาเพื่อนตาๆและให้เพื่อนตอบว่า S I L นะหาเพื่อนเลยอันเดี่ยสองข้างใช่ะเลยหาเพื่อนเออหาสีบเหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยสองข้างเออเขียนชื่อเพื่อนทุกใคร เอ็ดทุกคนเอ็ดทุกคนเอ็ใครก็ได้ที่เราอยากเห็นท่านใดเรามาทวนกันก่อนที่เราจะถูกภาพ s บ o r โ Foundation s อ o r t f o u n d คคือความราดวนร่วมวิชยกับกีลาได้แก่อะไรบ้างเข่ามีใน s p ร r a แล้วก็ O เราใช้ตตอนไหนมีลูกบอลมีลูกบอลเราใช้กวนตอน ต่อไใส้โกโกเออควนแล้วก็ดูเตื่องเออตอเช่วกมีลูกบอลอ่ะทีนี้ present เ present อย่างบอล present t o p i ะประโยคบอกเล่าสิ่งที่ต้องมีอย่างแรกคืออะไรประธานตามด้วยหรือ s ต่อไส์ f ในกรณีเอาหัส่วน s ใช้ในกรณีที่เป็น ถูกต,ต้องสิ่งที่สำคัญีใหญ่ๆหนึ่งคือตามด้บนช่อไหนตีนะจอมสาวถูกต้องอในนี้กระถิ่ฟอร์ก็คือประโยคปฏิเสธใช่ไหมเติมอะไรเข้าออไป,ไปเติมนอตหลังแย่เลยนะเอ,อเค the last one, อัอนเดอร์ลั่นฟอรประโยคน์เพชชั่นทีนี้เพชชัน่นสิ่งสิ่งที่ต้องึพ้ดก็คืออะไรแอ็มเอสตาด้วยประธานแล้วก็วบนช่องสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรช่องไหน Thank you, everyone. Thank you for your attention. Thank you, students. Thank you, teacher. The last step is about wrap-up. So the teacher and students summarize the knowledge together by asking how many two-spot collocations and how to use it. What are the subject of affirmative negative inclusion form of present perfect tense? And this is all my class.